วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองระยองนะครับ ซึ่งจะเป็นเมืองศักยภาพ MICE City อีกเมืองหนึ่ง
เพื่อที่จะ กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง
สมาคมโรงแรมจังหวัดระยองเรามีความพร้อมนะคะ เรามีโรงแรม ที่ได้มาตรฐาน
สวัสดีครับนะครับ เราทีมกรรมการสทนนะครับ ผมชัยพฤกษ์ทองคำนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองระยองนะครับ ซึ่งจะเป็นเมืองศักยภาพ MICE City อีกเมืองหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับนะฮะผู้ประกอบการ seller ท้องถิ่นนะครับกว่า 30 รายนะครับ โดยที่เราผู้ประกอบการมาจากสทนนะครับร่วมกว่า 100 รายนะครับ มาเพื่อพบปะเจรจาแลกเปลี่ยนธุรกิจกันที่เมืองระยองในวันนี้นะครับ คาดว่าน่าจะคึกคักแน่นอนนะครับ เพราะว่าระยองนั้นนะฮะเป็นเมืองที่หลากหลายคนหลากหลายตลาดยังไม่รู้จักกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาด domestic บางตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดลาว ตลาดอินเดีย ตลาดพม่านะครับ รวมถึงตลาดประเทศอื่นๆนะครับยังขาดความรู้ความเข้าใจในเมืองระยองนะครับ วันนี้เราก็มาลงพื้นที่นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเราไปที่เกาะเสม็ดนะครับเสม็ดเราไปร่วม 3-4 โรงแรมด้วยกันนะครับ กระจายกันไปนอนนะฮะทั้งหาดทรายขาว หาดทรายแก้วนะครับ หาดวงเดือน แล้วก็หาดปะการังนะครับ หลากหลายหาดเลยทีเดียว ได้เห็นความหลากหลายบนเกาะเสม็ดเกาะเดียวนะครับ ทั้ง entertainment นะครับ ทั้งการท่องเที่ยวแบบชิลๆผ่อนคลายต่างๆ ธรรมชาติต่างๆ นี้เรามีครบครันที่เสม็ดนะครับ ข้ามมาที่โรงแรมที่ระยองนะครับ โรงแรมที่เราอยู่ในวันนี้นะครับ โนโวเทลสตาร์นะครับ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ใหม่มาก โรงแรมที่มีห้องประชุมที่สวยงามอลังการมาก เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป Business Matching ในห้องประชุมกว่าจุได้กว่าเป็น100คนเลยนะครับในวันนี้ครับ นี่เป็นจังหวัดนำร่องเลยนะครับ เพราะว่าเรามีโครงการที่ทำร่วมกับเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรีมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ถือว่าผลประกอบ ตอบรับเนี่ยได้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ จริงๆ แล้วระยองมีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางทะเลก็ดี หรือว่าการท่องเที่ยวบนบกก็ดีนะครับ มีอะไรที่มันหลากหลาย มีอะไรที่เป็นจุดขายของเราอีกมากมายนะระยองไม่มีแค่ผลไม้นะครับ หาดก็สวยนะครับ อาหารทะเลก็อร่อยนะครับ รวมถึงการท่องเที่ยวต่างๆ ที่เราไปเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์เจ้า พ่อตากนะครับ ที่เราไปในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่นะฮะคิดว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยณตอนนี้นะครับ ที่นะฮะมีการแสดงนิทรรศการที่ค่อนข้างจะครบครันมากเลยทีเดียวนะครับ บอกเล่าตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเมืองระยองมีอะไรที่น่าคิดอีกมากมายนะครับ พระเจ้าตากก็ไม่ได้ผ่านไปที่จันทบุรีที่เดียวเนาะนะครับยังอยู่ที่ระยองตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะแล้วก็จะมีศักยภาพอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพรุ่งนี้เราก็จะไปชมอยู่เช่นเดียวกันนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะไม้กฤษณาต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถจะนำเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆ ในที่ระยองได้ด้วยแล้วก็อยากจะฝากเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการนะครับทั้ง domestic ทั้ง inbound นะครับซึ่งเราจะเป็นทีมงานนำร่องมาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะมาเปิดเมืองระยองกันนะฮะขยับจากพัทยามาหน่อยนะฮะไม่เกิน1ชั่วโมงเราก็จะถึงที่ระยองแล้วนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับผู้ประกอบการทั้ง domestic และ inbound นะครับมาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะครับระยองยังมีแขกมีบ้านมีแขกบ้านแขกมวลอีกมากมายที่พร้อมต้อนรับทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับโรงแรมต่างๆ ที่เปิดขึ้นมาในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะเรียนเชิญมาใช้งานมาอัปเดต product กันในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับในส่วนของจังหวัดระยองนะครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองด้วย แล้วก็ สมาคม โรงแรมจังหวัดระยองนะฮะในส่วนของพันธมิตรด้วยในพื้นที่สมาคมท่องเที่ยวเสม็ดสมาคมท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวระยองด้วย แล้วก็ในส่วนของ เทศบาลนครระยองนะฮะแล้วก็ทาง ส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารด้วย แล้วก็จริงๆในพื้นที่เนี่ยในวันนี้นะครับกิจกรรม จะเป็น Rayong Travel Mart เนี่ยเราก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากทางคมอินเดียนะครับจากพัทยาด้วยแล้วก็ทางผู้ประกอบการจากฝั่งลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ มีความพร้อมในการที่จะเชิญชวนนะฮะสมาชิกทั้งหมดนะครับได้มาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสวนทิวลิป สวนพฤกษศาสตร์ระยอง แล้วก็เกาะเสม็ดแล้วก็เมืองเก่าระยอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยในเย็นวันนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องของ Table Top Sale การพบปะเจรจาธุรกิจท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างการรับรู้ Product ใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดระยองได้เป็นอย่างดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยสุพนันตฤกษ์นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดระยอง และทีมงานนะคะ ท่านอุปนายกสมาคม คณะกรรมการที่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ก็ขอต้อนรับ สมาคมทุกสมาคมที่มาร่วมงาน Rayong MICE and Travel Mart 2023 ในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของสมาคมคือเราต้องการแนะนำแหล่งท่องเที่ยว ที่ใหม่ๆ ให้ผู้ประกอบการจากทุกๆสมาคมได้รับทราบว่าเรามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่อะไรบ้าง เช่น สวนทิวลิปนะคะ สวนดอกทิวลิปที่ปตท. LNG หนองแฟบนะคะ หรือแม้แต่ สวนพฤกษศาสตร์ จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีขนาดใหญ่ขนาด 3,000 ไร่ สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทาง พายเรือ หรือวิ่งกิจกรรมวิ่ง หรือกิจกรรมเดินป่านะคะ สามารถทำได้หลายอย่าง ก็อยากจะชักชวนผู้ประกอบการที่มาร่วมงานในวันนี้ทั้ง 80 รายนะคะ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของระยองให้กับ นักท่องเที่ยวได้ทราบซึ่งทางระยองเราพร้อมแล้วนะคะเรามีโรงแรมที่ทันสมัย ซึ่งสามารถรองรับผู้ประกอบการทั้งผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวทุกเพศวัยรวมทั้งผู้สูงอายุและคนพิการด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ทางสมาคมสทน.ทีเซป สมาคมท่องเที่ยวอินเดีย พัทยาสมาคมท่องเที่ยวลาวพม่า ได้ให้โอกาสเราในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.ททท.ที่สนับสนุนเรารวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองที่สนับสนุนพวกเราถึงให้เกิดงานในวันนี้ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับวันนี้นะครับจังหวัดระยองโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองแล้วก็ทางสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองร่วมกับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นในนามของระยอง Travel Mart นะครับอันนี้เพื่อที่จะ กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนทางเกาะเสม็ดเป็นโซนทางสวนพฤกษศาสตร์ระยองที่เป็น unseen นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะฮะในวันนี้เราก็ถือว่าได้เชิญทางสมาคมอินเดียได้มาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวความพร้อมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะครับในส่วนนี้ก็อยากจะเรียนถามทางท่านนายกส่วนของสทน.นะครับว่าท่านนายกได้ นำหน่วยงานหรือพันธมิตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาจังหวัดระยองในพื้นที่เนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้าง
ครับก็สำหรับในวันนี้ครั้งนี้นะครับเราก็พาผู้ประกอบการจากทางกรุงเทพทางส่วนกลางนะฮะกว่า100 คนนะครับประกอบด้วยคนไทยนะครับคนอินเดียนะฮะชาวลาวนะครับแล้วก็ชาวเมียนมานะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่เป็น DMC แล้วก็บริษัททัวร์ทั้งนั้นเลยนะครับมาลงสำรวจพื้นที่ของท่านผอ.นะครับในวันนี้นะฮะเราก็สำรวจมาแล้ว2 วันนะครับพร้อมที่จะไปลุยกันนะครับเจรจาธุรกิจซึ่งกันและกันนะครับคาดว่าจะเกิดนะฮะการเจรจาที่สนุกเผ็ดมันแน่นอนครับเพราะว่านะฮะของเรากว่า100นะครับระยองกว่าอีก40ใช่ไหมฮะวันนี้เราก็จะมาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของทางผอ.ด้วยแล้วก็ดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากทางสมาคมโรงแรมด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองสมาคมเลยครับ
ฮะ ใช่ โอเคครับท่านนายกส่วนใหญ่ประทับใจไหมท่านนายกดูท่าทางบรรยากาศที่มาแล้วส่วนใหญ่เรื่องแหล่งท่องเที่ยวอาหาร
ก็คึกคัก อร่อยอาหารก็อร่อยนะครับถือว่าเป็นช้อยส์ใหม่ๆของทางบริษัททัวร์เช่นเดียวกันที่ท่านผอ.มาพาเราไปทั้งสองที่นะครับรวมถึงที่เสม็ดด้วยครับ
ฮะ ฮะ ครับผมนะครับในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณทางสทน.ด้วยแล้วก็ทางพันธมิตรที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทีนี้ทางท่านนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองนะครับก็คิดว่าทางท่านนายกเองเนี่ย มีโรงแรมที่จะรองรับมีร้านอาหารพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่มาดูแล้วประทับใจแล้วอาจจะไปทำโปรแกรมเข้ามาระยองอันนี้เรามีความพร้อมในพื้นที่ขนาดไหนฮะท่านนายกครับ
ทางสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองเรามีความพร้อมนะคะเรามีโรงแรม ที่ได้มาตรฐาน มีความสวยงาม มีหลายระดับนะคะ ตั้งแต่ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวพร้อม ซึ่งสามารถรองรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยนะคะ รวมทั้งผู้สูงอายุและคนพิการด้วย เรามีห้องพักสำหรับคนพิการโดยเฉพาะด้วยนะคะ สามารถแบบวิ่งรถเข็นเข้าไปได้ค่ะใช่ทุกกลุ่มค่ะ
ได้ทุกประเภทได้ทุกกลุ่ม นะฮะ
ก็ต้องขอบพระคุณท่านผอ.ที่สนับสนุนนะคะ ทางสทน.และทีมงาน รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองที่สนับสนุนพวกเรานะคะ รวมทั้งทีมงานด้วย ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระยองนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
Maharaja Taksin Park, and it was a very nice and a good experience that we had today. So I would like to request all Indian DMCs that start promoting Rayong province. It will be a new golden opportunity for the Indian market. Thank you.
ท่านนายกท่านประทับใจมากนะคะสำหรับ ไปท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะคะก็แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งปกติแล้วคนอินเดียชอบท่องเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็พัทยาแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเรียนรู้ศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดระยองที่มีความหลากหลายแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสนะคะที่จะนำนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะคะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดระยองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกศรีนะครับผมขอบคุณมากครับผม ครับครับ
Thank you very much. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
คือทางคณะพวกเราเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์8ท่าน แล้วก็มีธุรกิจ ในเครือของท่องเที่ยวทุกท่าน เมื่อมาเห็นระยองรู้สึกว่า
รัก
รักมาก
โอ้โหคนระยองปลื้มใจ
โอ้โห
แล้ว
มาก
ขอเสียงปรบมือนะโอ้
ก็
เป็นหนึ่งใน
เจ้าซื่อมณีจันทร์ภาคบาทวงสุข เป็นคณะบริหารงานหรือว่าเป็น ผู้บริหารของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวลาวก็คือลาต้า แล้วก็เป็นผู้บริหารงานของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ ทำธุรกิจประกอบการเกี่ยวกับบริษัทท่องเที่ยว MT Tour นำเที่ยวภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ยินดีที่ได้เข้ามาร่วมงานมาเห็นระยองรู้สึกว่าประทับใจ หลายที่สุดหลายที่สุด
My company is Green Journey Company in Thailand and Myanmar also I opening.
Support ในเรื่องของการท่องเที่ยวและมีคุณภาพแค่ไหนเนี่ยททท.จะเป็นผู้จัดการในส่วนนี้ ส่วนหาคนมาจากต่างชาติอะไรต่างๆ ประเทศต่างๆเนี่ยผมเป็นคนเอาไปขายให้เองไปวางไว้ใน best seller shelf เลยว่าถ้ามาเนี่ยมาทีเดียวเนี่ยท่านมา3ประเทศก็ได้ที่เราทำ CVTech กันนะครับขอโทษนะครับพอดีทางเวียดนามไม่ได้มา นะครับต้องพูดถึงนะครับ CVTech นะครับก็คือเวียดนามนะครับC คือกัมพูชาเวียดนามแล้วก็ไทยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวลาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราจะแลกเปลี่ยนกันที่เราจะไป
ทางทท.หรือสมาคมโรงแรมจังหวัดระยองเนี่ย ทำด้วยแค่นี้ไม่ได้นะครับ ต้องอาศัยทางสทน.ด้วยท่านนายก แล้วก็สมาชิกแล้วก็ทางทีเซ หลายๆส่วนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยเฉพาะทางสมาคมอินเดียพัทยาด้วย แล้วก็ทางสปป.ลาวหรือพม่าเนี่ยเราคิดว่าท่านจะได้ routing ใหม่ๆ เป็น new routing นะ extend from พัทยา to ระยอง ในอนาคตเราคิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางใหม่ๆ ขายอะไรที่ใหม่ขึ้นจากการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากพัทยาเข้ามาหรือ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน Rayong MICE and Travel Mart 2023 ในค่ำคืนนี้ในนามของจังหวัดระยองครับขอต้อนรับอีกครั้งผู้ประกอบการนำเที่ยว บริษัทจัดงานท่องเที่ยวและ มิตรประเทศที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้นะครับที่ทราบก็คือมีจากอินเดีย ลาวและพม่านะครับและคาดว่าในอนาคตจะมีมิตรประเทศจากที่อื่นด้วยนะครับ